มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต โดยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ได้ดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต และยกระดับเศรษฐกิจฐานรากจังหวัดภูเก็ต ซึ่งมีภารกิจทั้งหมด สี่ ด้านด้วยกัน ก็คือส่งเสริมการเรียนรู้เชิงบูรณาการในพื้นที่นะคะ มีการบริการวิชาการแก่ชุมชน แล้วก็มีการศึกษาวิจัยภายในชุมชนรวมถึงทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เราเล็งเห็นว่าพื้นที่ตำบลไม้ขาวนะคะ เป็นพื้นที่ประตูเมือง ซึ่งจะต้องสร้างความแข็งแกร่ง แล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายเชิงพหุวัฒนธรรม ที่ต้องการการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอย่างเร่งด่วนด้วยค่ะ
ไม้ขาวนี่เป็นเมืองหน้าด่าน ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเกาะภูเก็ตสำหรับแหล่งท่องเที่ยวเรามีสะพานสารสินเรามีประตูเมืองเรามีหาดทรายที่สวยงามเรามีโรงแรมชั้นหนึ่งเรามีจุดเช็คอินที่หลากหลายซึ่งจะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเราได้มีการประสาน เอ็ม โอ ยู ร่วมกันในการที่จะมาเป็นพี่เลี้ยงให้ความรู้ให้กับอบต.ไม้ขาว ตำบลไม้ขาวเรานี้มีกลุ่มต่างๆอยู่มากมายนะครับ ไม่ว่าจะกลุ่มเยาวชน กลุ่มส่งเสริมอาชีพกลุ่มประมงกลุ่มงานบริการต่างๆทุกกลุ่มนี้จะมีส่วนร่วมในการมาพัฒนาร่วมกับอบต.ไม้ขาวฉะนั้นจะทำให้ชุมชนในตำบลไม้ขาวนี้เป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็งและยั่งยืน
เรามีพืชที่เป็นอัตลักษณ์ก็คือผักลิ้นห่านที่มันขึ้นอยู่ตามธรรมชาติที่บริเวณชายหาดนะคะราชภัฏเขาก็เข้ามาส่งเสริมทำในเรื่องของการแปรรูป ซึ่งก็เป็นผลตอบรับที่ดีนะคะหมู่ที่สามเนี่ยจะมีพื้นที่ที่ปลูกมะพร้าวเยอะทางราชภัฏเข้ามาก็มาช่วยส่งเสริมในเรื่องของการที่จะทำน้ำมันนวดเอามาทำสบู่เอาไปต่อยอดทำลิปสติกด้วยพอเขาเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้เราทำงานได้ดียิ่งขึ้น
การสกัดน้ำมันมะพร้าวเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ด้านเศรษฐกิจฐานรากได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มีการคิดค้นสร้างนวัตกรรมใหม่ เป็นเครื่องสกัดน้ำมันมะพร้าวแบบเย็นนะคะ โดยท่านดรสุพัฒนชัยโพแก้ว สาขาวิชาการพัฒนาชุมชนค่ะ ก็จะทำให้ชุมชนนะคะ ได้น้ำมันมะพร้าวคุณภาพดีออกมานะคะ แล้วก็สามารถนำไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อสุขภาพได้หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ
น้ำมันมะพร้าวมีคุณสมบัติต่างๆที่น่าสนใจ การดูแลสุขภาพทั้งภายใน ตั้งแต่ลำไส้ สมอง รวมถึงสุขภาพภายนอก ก็คือเรื่องเกี่ยวกับผิวพรรณ สามารถนำมาต่อยอดเป็นเครื่องสำอางก็ได้ด้วยค่ะ จึงนำมาสู่การเกิดกิจกรรม ซึ่งใช้น้ำมันมะพร้าวมาเป็นส่วนผสมหลักในการทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชุมชน ได้แก่ สบู่น้ำมันมะพร้าว น้ำมันนวดน้ำมันมะพร้าว และลิปสติกน้ำมันมะพร้าว เราได้รับความอนุเคราะห์จากท่านอาจารย์ดอกเตอร์อับดุลวาฮาบสาและ ซึ่งเป็นอาจารย์จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเข้าไปให้ความรู้ เราพบว่าในพื้นที่ตำบลไม้ขาวยังมีอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจคือพืชพื้นถิ่นนั่นก็คือผักลิ้นห่าน เราจึงนำผักลิ้นห่านมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือทองม้วนสดผักลิ้นห่านและสบู่ผักลิ้นห่าน
การพัฒนาชุมชนหรือการพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยองค์ความรู้ใหม่ๆเนี่ยต้องต้องได้จากเด็กใหม่ๆเด็กเยาวชนหรือเด็กนักเรียนที่เขาจะไปเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าอันนี้ฐานก็คือว่าตัวแม่บ้านเองหรือชาวบ้านเองเขาก็ทำได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าเราขาดคนที่มาต่อยอดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเด็กรุ่นใหม่หรือนักวิชาการใหม่ๆเพื่อให้ชุมชนพัฒนาไปสู่เป้าหมายที่ใหม่ๆเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญพอเราพัฒนาคนไประดับหนึ่งเนี่ยการพัฒนาผลิตภัณฑ์ก็จะเริ่มตามมาแล้วเรื่องของการแปรรูปทำเรื่องการตลาดการประชาสัมพันธ์เนี่ยตัวราชภัฏเองก็มีองค์ความรู้ค่อนข้างครบซึ่งอยู่อยู่ที่ว่าเราจะมีความต่อยอดหรือมีความต่อเนื่องได้มากน้อยแค่ไหนว่าให้ไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ครับ
อยากให้มีโครงการอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ อาจจะเป็นโครงการที่ไม่ใช่แบบเดิมก็ได้ค่ะ หนูก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมงานกับพี่ๆค่ะ
วันนี้เราก็แบ่งเวลาจากจากที่ว่าโรงงานทำประจำใช่ไหมเราก็ตัดช่วงนั้นออกไปมาวันนี้ เราก็สละตรงนี้มาหนึ่งวันแล้วก็เรามาทำตรงนี้แล้วเราก็ได้ผลแล้วเราก็ไปไปบอกต่อที่บ้านบอกมะบอกคนนู้นคนนี้แล้วทุกคนก็ได้ลองตัวผลิตภัณฑ์ที่เราทำไป แล้วเขาก็ได้ใช้แล้วทุกคนว่าเออดีดีดีนะ น่าจะมีต่อยอดได้ถ้าเรามีทุนนะเราก็ทำได้อย่างนั้น
วัตถุประสงค์ของโครงการค่ะต้องการที่จะลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ แน่นอนค่ะเรามีผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชุมชนแล้ว เมื่อมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพแล้ว อีกหนึ่งวัตถุประสงค์ก็คือการเพิ่มรายได้ ดังนั้นคณะผู้รับผิดชอบโครงการจึงต้องการส่งเสริมด้านการตลาด โดยการนำผลิตภัณฑ์ดังกล่าว มาเผยแพร่ออกสู่สังคม เมื่อออกสู่สังคมได้แล้วจะนำมาสู่การเกิดรายได้ให้แก่ชุมชน ซึ่งจะเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับคนในตำบลไม้ขาวได้ค่ะ